Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงนะครับวันนี้เรายังอยู่กันที่บูธของ SCG ในงานสถาปนิก 59 นะฮะวันนี้เราจะพามาดูอะไรกันต่อครับพี่
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูวัสดุทดแทนไม้ที่ทำจากไวนิล อีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
ไวนิลหรือ UPVC นั่นเองนะฮะ
จริงวัสดุทดแทนไม้ที่เขาใช้กันส่วนมากเราก็จะคุ้นเคยกับพวกไฟเบอร์ซีเมนต์ที่เอามาทำพื้น
ครับ อืม
อันนั้นคือใช้กันหลักใช้กันเกลอมากๆ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีทางเลือกอีกเยอะพอสมควรซึ่งไวนิลเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม
ครับ อืม อืม อืม
เวลาเรามาทำรั้วอย่างเงี้ย
ครับ
คือปกติเนี่ย
รั้วนี่หมายถึงรั้วระแนงนะฮะ
รั้วระแนงคือจริงๆรั้วระแนงส่วนมากที่เขาใช้กันก็คือต่อเติมขึ้นมาจากรั้วปกติ
อืม อืม
สร้าง privacy
บังสายตา
อะไรพวกนี้นะครับแต่วัสดุที่เขาใช้กันเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นระแนงไม้แท้ๆเลย
นะฮะ ไม้จริงเลย
ก็ไม้จริงเลยนะแต่เจอปัญหาเรื่องกับปลวกบ้างบวมบ้างแอ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ความชื้น อืม
ซึ่งอายุการใช้งานมันก็ค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับ
อืม
แล้วก็มีการใช้โลหะบ้างเหล็กทาสี
ครับ อืม
ซึ่งข้อเสียมันก็คือมันหนักแล้วมันก็เป็นสนิมนะครับ
ร้อน
ใช่ส่วนไอ้ตัวไวนิลเนี่ยที่ดีไซน์มาเนี่ยให้มันมาใช้ตรงนี้เนี่ยก็คืออย่างแรกมันเบา
ครับ อืม ครับ
อย่างที่สองมัน standard
คือลักษณะเนี่ยคุณผู้ชมการติดตั้งของไอ้ตัวพวกนี้ถ้าเทียบกับพวกไม้ระแนงทั่วไปที่ต้องค่อยๆเอาไม้ระแนงมาทีละอันวางทีละอัน
ตีมาตีทีละอัน
อันเนี้ยมันจะมาเป็นมี backing เป็นตัวยึดข้างหลังนะฮะซึ่งไอ้ตัวข้างหลังเนี่ยมันจะมีร่องอยู่
อืม อืม
เราก็เอาไอ้ไม้ระแนงซึ่งเขาผลิตมาเป็นแท่งๆอย่างนี้แล้วเนี่ย
อืม อืม
มาเสียบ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 ไป
เสียบแปะเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยแก็บมันแน่นอนคือดีไซน์มาเท่าไหร่มันอยู่เท่านั้นไม่ใช่แบบ
ใช่
สูงสูงต่ำต่ำอะไรแบบมันจะไม่สวย
ใช่นะครับผมแล้วไอ้ตัวขนาดของทุกๆอันมันก็จะเท่ากันนะฮะ
ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นแค่อย่างหนึ่งที่เอามาใช้ทำรั้วนะคุณผู้ชมมันสามารถเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้อีกเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดู
อืม อืม นอกจากตัวของรั้วระแนงนะฮะคุณผู้ชมที่วางเป็นแนวนอนแล้วเนี่ยไอ้พวกไม้ระแนงเลยเรายังเอามาวางแนวตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ
ใช่ใช้เป็นพวกวัสดุตกแต่งสำหรับงานโครงสร้างภายนอก
อืม อืมใช่นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ลักษณะก็คือกรุผนังนั่นแหละง่ายๆ
ง่ายๆคือคิดง่ายๆคือจริงๆเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยเวลาเราทำงานแบบงาน
นะฮะ
outdoor
อืม
งานโครงสร้างภายนอก outdoor อะไรพวกนี้เราก็ใช้ตัวนี้มาเป็นตัวปิด
อ่ะ อืม
แทนไม้จริงนะครับซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยคือมันยังได้อารมณ์ความรู้สึกแบบดูเป็นไม้ๆอยู่บ้าง
ใช่ เพราะว่ามันสีเป็นแบบโอ๊กๆแบบนี้นะฮะ
ใช่แล้วมันสามารถที่จะทำมาวางชิดกันแบบนี้ได้มันก็ได้เป็น
ใช่
texture แบบนี้
แล้วประเด็นคือมันแบบไม่ต้องกังวลเรื่องพวกความชื้นแล้วก็พวกการรับน้ำหนักอะไรต่างๆนะครับผม
ใช่ เรื่องการความชื้นความบวมอะไรนี่ไม่ต้องไปกลัวแล้วไอ้ความที่มันเป็นวัสดุที่ค่อนข้างที่จะเบาดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปเตรียมพื้นโครงสร้างอะไรให้มันแบบ
อืม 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 ใช่
มั่นคงแข็งแรงเหมือนเราจะก่ออิฐก่อปูนอะไรแบบนี้
หลายๆคนอยากจะทำสวนนะฮะแล้วแบบว่าอยากจะมีแบบเป็นซุ้มระแนงอะไรเล็กๆเอาไว้ก็ทำได้ครับ
อืม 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 ใช้ตัวนี้ได้ครับคุณผู้ชม
อืม
นอกจากใช้เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันยังใช้ทำฝ้าได้ด้วยนะคุณผู้ชม
อืม
ก็คือฝ้าของ ที่ทำมาจากไวนิลอ่ะมันก็จะเป็นฝ้าที่ใช้ภายนอกในชายคาด้านนอก
ใช่คือวัสดุแบบ UPVC เนี่ยคุณผู้ชมคือเอาพูดถึงฝ้าก่อนดีกว่า
อืม
ฝ้าโดยปกติแล้วเรามักจะเห็นพวกที่มันเป็นไม้จริงเลยไม้ระแนงหรือว่าจะเป็นพวกไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับผม
อืม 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 อันนี้สำหรับภายนอกนะ
ใช่ซึ่งเวลาเอามาติดเนี่ยโดยปกติมันจะมาเป็นแท่งๆนะครับแล้วก็ค่อยๆมาแปะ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 
อืม อืมอืม
แต่พอมันมาเป็นแบบ UPVC แบบเนี้ยมันจะมาเป็นแผ่น
อืม
แผ่นหนึ่งมี3ลอนมาแบบนี้เลย
อืมแล้วก็ยึดด้านหลังด้วยกับโครงข้าวแบบนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะทำงานง่าย
นะครับผม ใช่อืม
ส่วนที่หลายๆคนก็อาจจะกังวลกันว่าเอ๊ะแล้วไอ้ตัววัสดุแบบนี้เนี่ยมันใช้งานอ่ะมันจะโอเคไหมในความเป็นจริงอ่ะน้ำหนักมันค่อนข้างเบาแล้วมันเป็นวัสดุที่ผลิตมาจากโรงงาน
อืม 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 ครับ
ดังนั้นเนี่ย standard ในการผลิตของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคล่ะ
อืม อืม แล้วเรื่องการระบายอากาศของมันเนี่ยเขาก็จะเจาะรูไว้ให้นะฮะแต่ไม่ใช่เป็นรูที่แบบแมลงอะไรเข้าไปได้นะคือเขาจะเจาะรูไว้แค่เพื่อให้อากาศมันโฟลว์แล้วก็ระบายอากาศได้ดีเท่านั้นเอง
อืม อืม ใช่ซึ่งรูตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นรูที่เจาะไว้ด้านข้างดังนั้นเนี่ยตัวแมลงกับสัตว์ต่างๆมันจะไม่สามารถเข้าไปได้อยู่แล้ว
อืม ครับ ใช่แล้วครับผมและอันนี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องของวัสดุทดแทนไม้ที่เป็น UPVC หรือว่าไวนิลนั่นเองนะครับวันนี้เราก็ขอขอบคุณความรู้ดีๆจากทาง SCG นะครับ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงครับ
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง